ได้เช่ามานะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ เนื้อนวะกะไหล่ทองนะครับ ถ้าเฮียเฮียพี่พี่ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับ ส่งรูปให้ดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ให้พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ รับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ ทุกสภาพพระ สวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า at ก่อนนะครับ at P I T I แล้วก็สามหนึ่งนะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ อ่า กดแชทได้เลย